วันนี้ให้เขากินเองเหรอ หรือว่าเพิ่งกินเสร็จ ไม่ยอมกินข้าว
กินผักแทนไหนดูสิ อัญญากินผัก
แล้วคนนู้นอ่ะ ได้ได้
ไหวไหมโอ้ คนนี้
เอออร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อืม
กะหล่ำดอกค่ะ แต่ไอวาดูไม่สบายจริงๆเนาะ
มีน้ำมูกเหรอ
เขาเมื่อคืนเขาดูหายใจไม่ค่อยดีอ่ะ ดูต้องหายใจทางปากอ่ะ
ก็จะเช็คมาว่าพรุ่งนี้ยังไงไปได้ไหมโอ้
ไม่งั้นก็เลื่อนไปเลยดีไหม
เลื่อนไปก่อน
เนาะ มันมีไข้มันก็ไม่ควรไปฉีดวัคซีนนะ
เลื่อนก่อนไม่น่าจะฉีดวัคซีนไหว สองคนนี้ป่วยแต่ไม่เท่านี่ลูกชายคือป่วย หนัก
ทำไมล่ะคะ มันเป็นยังไงต้องเอาหน้าป้าออนป้าออนนี่อ้าวพี่ประธานมาดี
ให้ดู ฮะ
อัญญาค่ะป้าออนฝากความคิดถึงอัญญามานะคะไอวาด้วยนะลูกป้าออนบอกคิดถึงมากเลยเด็ก1
อ่ะ
ขวบ
คนถามว่าน้องพีไปไหนนี่ไง
ต่อมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องพีน้องพีไม่สบายทุกคน ให้พีพักผ่อนก่อน พีไม่ค่อยสบาย
ดูนะ
พีทุกคนส่งกำลังใจมาให้หนูโอเค โอเคไหม
ผู้ชายโอเคไหม
หนูโอเคไหม หนูโอเคเนาะ
ดูนะ
เออ ต้องกระโดดด้วยพี่ธีจำด้วยเวลาอะไรกัน
น้องพีป่วย ไข้ขึ้นแล้วก็
จำพี่ธีจำด้วยพี่ธีลงมา stand นะ stand and jump
มีอ้วกด้วย
stand up please 1 2 3
ให้น้องพีพักผ่อนเราอยู่กับซัม นี่ก็คือป่วยกันหมด แต่อันนี้ยังอารมณ์ดี <laughs> อันนี้อัญญาก็คือแบบ แข็งแรงอยู่คนเดียวฮะ ได้เชื้อแม่ไป ไอวาก็คือน้ำมูกไหลแล้ว คนเริ่มก็คือพิธี ซึ่งแบบจากอะไรก็ไม่รู้แต่พิธีแบบ พิธีไม่ค่อยแสดงอาการนะ
พี่ธีเขาเริ่มมีน้ำมูกตั้งแต่ก่อนที่เขาจะหยุดยาวเนี่ยเขากลับมาบ้านวัน
ใช่
มันน่าจะเริ่ม
นั้นน่ะเขามีน้ำมูกกลับมา แล้วพี่ธีเขามีน้ำมูกพอเขาหายอ่ะน้องพีก็เริ่มมีน้ำมูก
ฮะหนูเนี่ยนะ
แล้ววันนั้นน่ะที่อัญญามันจะกินข้าวพี่อ่ะแล้วเราก็ไปป้อน
อืม
<laughs> ช้อนเดียวกันอ่ะอันนี้ก็เลยติด
มากนะป้านุชต้มแครอทนิ่มขนาดนี้ป้านุชต้มนานไหมอ่ะ หรือว่านึ่งมานานนึ่ง
โอ้ไอ
ไม่ถึงไม่เวลาหมายจะทำแครอทให้มันนิ่มขนาดเนี้ย มันยากมากเลยก็ไม่ขนาด หรือว่าต้มกับนึ่งมัน นึ่งจะเร็วกว่า
มีคนส่งกำลังใจให้น้องพีเต็มเลย
ต้มมันแฉะนะ
ดูผมของหม่ามีไหนหม่ามีโชว์ผมหน่อย
ก็ได้หนูบีบเอาบีบ
ไม่ได้ดัดไงแต่อาจารย์
เออทำไมเธอไม่ดัดด้วยเลย